สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOKIERUN นะคะ วันนี้กูจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการผลิตเห็ดร้า จากเห็ดนางฟ้าแล้วก็น้ำพริกเห็ดนะคะณวิสาหกิจชุมชนตำบลฮางหงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
นะคะ ก็พฤหัสที่แล้วก็มาสอนที่เรือนจำสอนนักโทษด้วย มีหลักสูตรที่เขาไปสอนนักโทษนะคะ ก็ตัวนี้เป็นหัวเชื้อโคจิที่เราเตรียมเองเตรียมแบบง่ายๆเนาะเราเอาสปอร์มาเพาะกับข้าวแล้วก็เอาไปทำแห้งแล้วก็บดมาใช้ จากนั้นตัวนี้เวลาที่ใช้ปริมาณการใช้มันก็จะแบบชั่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาทำเห็ดนะคะรูปทรงมันจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะก็จะให้นุกเขย่า อันนี้คือตัวที่ทำไว้แล้วหมักได้ประมาณ50อันนี้เกือบ2 เดือนแล้ว มันจะเริ่มใช้ได้ประมาณเราบอกว่าเขาบอกว่าเหมาะสมอยู่ที่54อันนี้คือจากงานที่ทำมา แต่จริงๆก็คือเดือนหนึ่งก็เอามาใช้ได้ มันจะเริ่มมีกลิ่นนะคะ มันเป็นการหมักเนาะของเชื้อรา เชื้อรามันก็จะมีเอนไซม์ที่เป็น อันนี้สอนเด็กด้วยเนาะ เป็นพวกอะไมเลสกับโปรตีเอสเอนไซม์มันจะย่อย ดังนั้นตัวที่ทำน่ะเรามีใส่สับปะรดใส่ใบหม่อนใส่ใบกระถิน คือพยายามเลียนแบบการหมักปลาร้าของเราด้วยนะคะ เพื่อหนึ่งไอตัวสับปะรดมันมีเอนไซม์เนาะที่ย่อยโปรตีนพวกโบมีเลนด้วยเนาะ แล้วก็ตัวกระถินมันก็มีเอนไซม์พวกนี้มันก็ช่วยย่อยได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆตัวเห็ดมันมีโปรตีนประมาณ 12% เราก็เลยเติมคล้ายๆเลียนแบบค่ะ เราเติมผงโปรตีนถั่วเหลืองเข้าไปด้วย แต่ถ้าให้ชุมชนทำเราก็จะให้เขาทำเอาถั่วเหลืองมาต้มแล้วก็บด อันนี้ก็คือจะทำง่ายๆเทคนิคคือสอนไปแล้ว มันก็จะออกมาเป็นจากโคนเห็ดที่มันเหนียวๆนะคะ มันจะถูกปั่นแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือรอบที่แล้วซึ่งตัวนกทำมันยังไม่หมักได้ที่ มันจะยังไม่มีกลิ่น เดี๋ยวเราจะให้ดมว่ามันใช่ไหมแต่มันเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พอได้แล้วเราก็จะมาเอามาทำแห้ง เขาบอกว่าตัวทำแห้งโดยส่วนใหญ่เขาใช้สเปรย์ไดซึ่งเราไม่มีเครื่องมือเนาะชุมชนไม่มีแน่นอนแต่ทำยังไงชุมชนจะทำได้แล้วก็พยายามที่จะใช้วิธีการทำแห้งคือตากแดดก็ได้ หรือถ้ามีตู้อบเราจะใช้โดยตัวห้องแลบจะใช้ตู้อบเพราะมัน control ได้ง่าย แล้วก็ตัวเพราะว่าถ้าใช้โรงอบมันจะมีช่วงเวลา peak กับไม่ peak เนาะดังนั้นพออบแล้วต้องเก็บถ้ามันยังไม่แห้งต้องเก็บไม่งั้นความชื้นมันกลับมารามันจะขึ้นใช่ไหมซึ่งเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการที่ทำแล้วทำไมเชื้อรามันขึ้น เพราะแดดเนาะอุณหภูมิแต่ละช่วงมันไม่เท่ากันแล้วคนก็ค้างไว้เลยอ่ะไม่เก็บความชื้นมันกลับมาก็เป็นสาเหตุทำให้ของที่อบแล้วเกิดราใช่ไหมคะ ตัวนี้ตัวงานเดิมของเราที่ได้ตัวนี้เป็นงบของ NIA นะคะโหนดของสวนสุนันทาเราทำตัวทำไมเราเอาเทคโนโลยีเดิมที่เราทำเป็นผงปลาร้าค่ะ อันนี้เป็นผงปลาร้านี่ได้อย.แล้วนะคะนี่ก็ของ NIA อันนี้เป็นผงปลาร้าเป็นปลาร้าเพียวๆเข้มข้นมากนะคะอันนี้เราทำมา แล้วก็จะมี2สูตรเนื่องจากว่าเราตั้งใจว่าเราพูดถึง นครพนมที่มีขนมจีนเรนู ซึ่งขนมจีนเรนูมันจะมีน้ำพริกกับมันมีกะปิกับปลาร้าแล้วก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็มันจะมีความเข้มข้นสูง เดี๋ยวจะเอาให้นุกเราแบ่งไว้นะคะ อันนี้เป็นงานที่เราทำมา แล้วอันนี้ได้อย.มาเรียบร้อยแล้ว เป็นสติกเกอร์ ปลาร้านี้ก็มาจากนครพนมนะคะ ที่ธาตุพนมแล้วเอามาแปรรูป ซึ่งเราใช้กระบวนการคล้ายๆกัน แต่งานนี้เราก็จะเปลี่ยนจาก เพราะว่าตัวนครพนมก็มีตัวคนปลูกเห็ดเยอะ ทางนี้ก็ปลูกเห็ดเยอะเนาะก็เราก็เลยมองว่าแล้วถ้าเราทำสำหรับกลุ่มที่เป็นธุรกิจอาหารจากพืช เราจะใช้ตัวไหน เราก็มองไปที่ตัวโคนเห็ดซึ่งมันมีเยอะ เราก็เน้นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เวลาคนกินอาหารที่กินผักกินพวกวีแกน กินมังสวิรัติเขาก็จะหลีกการใช้ปลาร้าใช่ไหมคะ แต่เขายังตำส้มตำเขายังใช้พวกซีอิ๊ว ดังนั้นเราก็อยากทดแทนว่าถ้าเราเอาพวกนี้มาหมักหลักการคล้ายๆกับหมักทำซีอิ๊วนะคะทำเต้าเจี้ยว แต่เราเปลี่ยนจากเห็ดมามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะได้มาเป็นโซนตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเพื่อให้มันมากกว่านั้น คือตัวชุมชนอาจจะอยู่ในรูปของขวดก็ได้ เอาไปทำปลาร้าเอาไปทำเห็ดหลนนะคะ เอาไปทำกับข้าวในรูปแบบของเป็นขวดเหมือนน้ำปลาร้าก็ได้นะคะ หรือมันง่ายกว่านั้นเราก็เอามาทำเป็นผงเห็ดค่ะ เราได้แบบนี้ แต่พอเราทำออกมาเราพบว่าตัวความเข้มข้นมันกลิ่นอะไรมันยังไม่ได้ เราก็จะเลยผสมถั่วเน่าเข้าไป เราก็เลยมี2สูตร มันก็จะเป็นผงเห็ดล้าที่เป็นออกมาเป็นแบบนี้ ค่ะ เป็นผงเห็ดล้าเราจะมี2สูตรนะคะ อันนี้สูตรผสมถั่วเน่า นะคะเราก็จะได้เดี๋ยวจะให้ดูว่ารูปร่างหน้าตา โดยวันนี้นะคะ เราก็จะสาธิตวิธีการเตรียม เพราะว่าเราอบมามันจะเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องใช้สเปรย์ไดสเปรย์ไดมีปัญหา เอ้ยไม่ใช่ ตัวสเปรย์เนาะมันมีปัญหาตรงมันอุดตันแล้วมันทำได้น้อย แต่ตัวนี้มันทำได้ทีละ10 โลอะไรก็ได้ ขอให้มีพื้นที่นะคะ เราก็ได้จากตัวนี้ แต่เนื่องจากว่าปลาร้าเห็ดร้าที่หมักไว้มันไม่ทัน ดังนั้นมันก็จะเป็นเซตตัวอย่างวันนี้เราเตรียมเซตเล็กมาให้ทำ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมี product ซึ่งไปอบรมมาเมื่อวาน ก็คือเราจะเป็นเซตแกง แล้วก็จะตัวนี้มาทำเป็นผงเครื่องแกงอีสานนะคะ เราจะมีผงเครื่องแกงนี้สูตรปลาร้านะคะ อันนี้มีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวจะได้แบบเป็นเครื่องแกงที่พร้อมทำเลย อันนี้ใส่ข้าวเบือใส่ยะนางใส่อะไรทุกอย่าง อันนี้จะเป็นลักษณะแบบ ไม่ได้เอามา mix กันเฉยๆนี่พร้อมละลายเลยนะคะ ดังนั้นเซตนี้นะคะ มันก็จะมี2เซตอันนี้หมดไปแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาทำเป็นแกง เรามีแกงที่เป็นสูตรสองแกงนะคะ แกงที่เป็นมังสวิรัติอันนี้เป็นแกงหน่อไม้กับแกงขี้เหล็ก เข้าไมโครเวฟประมาณ 5-10 นาทีก็ได้กิน เพราะว่ามันพร้อมละลายนะคะ ในเซตแกงนี้เรามี2สูตร สูตรอันนี้เป็นมังสวิรัติสูตรนี้เป็นแกงอีสาน เราพยายาม อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เราทำให้แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราปรับพอดียืมสติกเกอร์เข้ามาใช้แต่เดี๋ยวต้องทำสติกเกอร์แล้วก็ทุกอย่างจะถูกขออย.นะคะ ดังนั้นศักยภาพของกลุ่มที่เราเลือกเข้ามาเราจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะพร้อม อย่าง NIA เวลาเขาดูเขาจะดูความพร้อม เพราะว่าเขามองไปที่พอเป็นอาหารเราจะมียังไม่ค่อยสวยงาม อันนี้เป็นแกงขี้เหล็กเราจะทำเป็นรูปแบบผงเพราะมันจะคือรูปได้ง่าย อันนี้เป็นชุดผงแกงอีสานที่ได้มาจากพวกนี้นะคะแล้วเอามา mix เดี๋ยวจะได้ชิมนะคะ เดี๋ยวจะให้ ลองดูนะคะ base มันก็เกิดจากค่ะ มันก็จะเป็นอันนี้จะเป็นหน่อไม้เซตหน่อไม้ได้1ถ้วยนะคะ อันนี้หน่อไม้นี่จะคือรูปได้เร็วค่ะ มันจะเป็นเซตแกงอันนี้เขาก็บอกแนะนำให้มีผักขยงอันนี้เป็นเวอร์ชั่นต่อไปนี้เป็นโมดักต้นแบบนะคะ อันนี้เกิดจากชุมชนทำจริงๆนะคะ เราไปถ่ายทอดมา อันนี้รูปแบบอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเรามองไปที่ผงแกงแล้วผงแกงเราพอเราออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะละลายได้ดีขึ้น ดังนั้นจะเป็นแบบลักษณะเหมือน ผงมาม่าจะเป็นผงเครื่องแกง อันนี้ขายงาน <laughs> แต่ base มันมาจากอะไรคะ มันมาจากผงปลาร้า มันมาจากผงเห็ดล้า แล้วเราก็ mix ขึ้นมาเรื่อยๆ ดังนั้น process มันจะคล้ายๆกัน เพียงแต่มันจะมีกระบวนการที่เราเอามาถ่ายทอดที่มันง่ายๆ ไม่ให้มันยุ่งยากค่ะ แล้วทุกตัวจะต้องถูกขออย.เนาะ ก็คืออย่างน้อยต้องได้ยื่นขอ แล้วมั่นใจว่าผ่านอยู่ค่ะ เพราะว่าทำมาแล้ว แล้วมันผ่านได้แล้ว มีบางตัวที่ออกมา ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเอาไปขายแล้วนะคะ ทุกคนบอกว่ามันเข้มข้นมาก แล้วมันแบบ เดี๋ยวจะเปิดให้ชิมเดี๋ยวน้อง ค่ะแบบถ้าใส่ยำอยากใส่ก็ใส่ได้ เราพยายามทำให้มันเหมือนผงรสดี ผงเครื่องปรุงรสแต่เป็นปลาร้า แต่อันนี้เหมือนจะค่อนข้างยังใช้ยาก แล้วก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเราทำเป็นผงเครื่องแกงอีกเป็นพร้อมแกงเลยค่ะ เวลาจะแกงหน่อไม้แกงอะไร เอาแค่แบบตักลงไปไม่ต้องเตรียมข้าวเบือไม่ต้องเตรียมใบยะนางไม่ต้องไปดำอะไร ก็เอาไปตักแล้วก็หาของสดผักมาใส่ ก็จะได้กินนะคะ แล้วก็ถ้าใครขี้เกียจมากกว่านั้นก็คือเราก็มีเซตเตรียมไว้ให้เลยอยากกินแกงขี้เหล็ก อันนี้ 5-10 นาทีได้กินเลยนะคะ ฉีกซองแล้วก็คนแล้วก็ให้ความร้อนแล้วก็ได้กินเลยค่ะ อันนี้เป็นแกงขี้เหล็ก เซตแกงขี้เหล็ก
ไปหาหนังวัวมาใส่
ค่ะได้หมดก็คือแบบ คือเนื่องจากมันเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปดังนั้นตัวท็อปปิ้ง
มันเค็ม
ง่ายเลย
ไปหาผักหาอะไรใส่ได้เลยนะคะท็อปปิ้งอยากใส่อะไรได้ บางทีถ้าเป็นหนังวัวมันก็มีติดว่ามันต้องใส่คือพอมันเยอะอย.ก็เยอะมา มันก็ยากยุ่งยากเราพยายามทำให้มัน easy เนาะมีผัก แต่พยายามถ้าเขาจะมี option ผักขยงพอมันเป็นผักนู่นนี่นั่นก็ไปขออย.เป็นตัวตัวเพื่อเข้าสู่ไอ้นี่อีกใช่ไหมคะ
อืม
มันก็ขอทุกตัว บางทีแบบมันก็ค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ เพื่อประกอบให้ได้อย.เซตนี้ อันนี้คือรูปแบบอันนี้ทำที่ อันนี้อยู่ที่ภาคกลางทุ่งผลิตเห็ดธาตุน้อยนะคะ อันนี้เป็นเซตดูน่าใช้ <laughs> ขายงานค่ะ ค่ะ อันนี้ได้หนึ่งถ้วย ถ้วยหนึ่งก็คือใส่น้ำมันจะมีบอกแบบที่200ถึง250ค่ะ ก็ถ้าอยากเข้มข้นมากก็ใส่น้ำน้อยเหมือนเรากินมาม่า ค่ะเป็นถ้วยแกงพอดีอ่ะค่ะ มันง่ายมากคือ 5-10 นาทีแบบได้กิน อันนี้ก็เป็นเราเอามาจากชุมชนหมดเลยนะคะ หน่อไม้แล้วก็เอามาทำเราก็จะมีเทคนิคในการทำให้หน่อไม้มันกลืนตัวได้เร็วเนาะแล้วก็ ตอนแรกเราทำตัวขี้เหล็กเป็นแผ่นเป็นแบบ มันคือรูปยากดังนั้นบดเป็นผงให้มันดูดน้ำเพราะว่าขี้เหล็กของคนอีสานจะกินแบบ เป็นเละๆหน่อยเนาะแต่ถ้าเป็นคนภาคกลางเขาบอกเขาจะกินเป็นใบ อันนี้น้องเขาจะต้มแบบ ลูกอะไรนะ ความขมไล่ความขมไล่อะไรให้หมดแล้วน้ำแล้วก็เอาแบบสำเร็จรูปมาทำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่งอันนี้จะ คือตอนนี้จะเน้นเป็นอาหารพื้นถิ่นค่ะ ทำปลาร้าแต่ใช้เทคโนโลยีเข้าไปจับเทคโนโลยีมันที่ชาวบ้านทำได้ นะคะ อันนี้ถ้าเรามีโดมพาราโบลาเราก็ทำได้พอดีในตัวนั้นก็ได้โดมพาราโบลามาค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแผ่นแล้วก็เข้าบด เราก็จะได้เป็นเทคโนโลยีนี้ก็จะทำคล้ายๆกัน แล้วก็มีสูตรมาให้นะคะ กระบวนการนี้เราผ่านการคิดการนี้มาแล้วก็มาเพื่อถ่ายทอดให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายขึ้น ค่ะเมื่อวานก็อบรมไปที่กลุ่มภาคกลางทุ่งนะคะ เขาก็มีบทแต่ตอนนี้มันแบบบทยังไม่ละเอียดแล้วก็จะเอามาร่อนอีกให้มันละเอียดเป็นผง แล้วก็วันนี้เราจะแถมให้แถมเป็นงานแถม คือเนื่องจากว่าวันนี้เราจะเตรียมเป็นเซตแบบสำเร็จรูปค่อนข้างจะแบบให้ดูขั้นตอนว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง ผลผลิตมันจะออกมายังไง เพราะต่อมาก็จะต้องมาติดตามนุกให้ทำอีกทีค่ะว่าพอลงผู้ประกอบการทำจริงเขาจะทำได้มันติดปัญหาอะไรนะคะ เหมือนตอนนี้มันสอนมันภาพรวมมันใหญ่เนาะมันอาจจะดู แต่เราก็จะได้เป็นเซตแกงแบบนี้นะคะ แต่ของกลุ่มของนุกน่าจะได้เป็นผงแบบประมาณผงปลาร้าค่ะ จะเป็นรูปแบบนี้เหมือนแบบตักใช้ เป็นเห็ดล้านะคะ เป็นเห็ดแล้วไปผสม ยังไม่ถึงเป็นผงเครื่องแกงก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาได้เทคโนโลยีนี้ไป มันก็เทคโนโลยีคล้ายกันค่ะ เพียงแต่รูปแบบส่วนผสมมันไม่เหมือนกัน นะคะ เราก็จะอิงจากเบสของตัวชุมชนทำอยู่แล้ว แล้วก็เอามา mix แล้วเพื่อให้ได้เป็นรสชาติ โดยใช้วัตถุดิบที่เป็นเห็ดเป็นปลาร้าเป็นอะไรในชุมชน นะคะ อันนี้ก็ดูแบบน่าใช้มากขึ้นเนาะดูแบบนี่คืองานที่ทำอยู่ค่ะ โมตอนนี้ก็จะมีงานกะละแมด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปขายกะละแมที่กรุงเทพละ ก็แล้ววันนี้เราจะทำเป็นน้ำพริกเห็ดกรอบให้ด้วยนะคะ อันนี้ทำมาเมื่อวานเซตนี้วันนี้ทำ2 กิโลนะคะ เราจะเอาเห็ดนะคะที่ เห็ดนางรมสมมติว่าเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าซึ่งมันขายไม่ได้ค่ะเราก็จะเอามาทำ อันนี้เราฟรีซไว้ แล้วก็ยังกรอบอยู่เลยนะคะอันนี้ทำเสร็จแล้วก็ฟรีซไว้ เป็นเห็ดแล้วเรามีปัญหาการทำเห็ดสวานกันคือเขาใช้น้ำมันเยอะมากเพราะว่าเขาเอาเห็ดสดแล้วมาทอดเลยใช่ไหมคะมันง่ายมากคือเราก็เอาเห็ดอะทำเป็นเหมือนเห็ดแดดเดียวฉีกเป็นชิ้นชิ้นแล้วไปตากไล่ความชื้นก่อนดังนั้นคุณจะทอดไม่ถึงนาทีคุณก็จะสุกและน้ำมัน1 กิโลใช้ได้เป็นแบบเห็ดหลายกิโลมาก อันนี้คือเป็นเทคนิคและตัวนี้นะคะก็คือเราทอดแล้วฟรีซเก็บไว้ก็ยังกรอบเหมือนเดิมทำแล้ว3 อาทิตย์เนี่ย เก็บไว้เวลามาใช้นะคะอันนี้สูตรจะทำให้เห็ดตัวนี้นะคะอันนี้เด็กก็ไปฟรีซคือเราได้เป็นเหมือนเห็ดแดดเดียวเนาะแล้วเราก็ไปฟรีซเก็บไว้ที่จริงมันต้องแบบมันจะแห้งกว่านี้เนาะแล้วไปทอดแต่ถ้าแห้งเกินไปมันจะไหม้ต้องดูแค่แดดเดียวค่ะแบบเพื่อให้มันหมาดๆเพื่อจะยืดอายุการเก็บก็จะฉีกอันนี้คือจะลดขั้นตอนจากเดิมที่ชาวบ้านเขาทำแบบใช้น้ำมันตั้งหลายลิตรน่ะเพื่อทอดเห็ดแล้วนานมากกว่าจะกรอบไม่บอกว่ามันทำยากทำยากแต่ที่จริงมันทำง่ายมากแค่แบบเทคนิคการไล่น้ำออกก็แค่ไปตากแดดแล้วก็เอามาทำค่ะวันนี้เราจะทำน้ำพริกเห็ดกรอบรูปร่างหน้าตามันจะเป็นส่วนประมาณแล้วจะรู้ว่ามันทำง่ายมาก เนี่ยค่ะอ่ะจะชิมก็ได้นะคะ ชิมก่อนเลย
มาแล้วต้องชิมค่ะ
อ่ะ
ค่ะชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวด้านหลังอีกกระปุกนึงมีสาม
เพื่อนลองชิม
ส่งต่อไปเลย
อืมอร่อย
ค่ะวันนี้เราจะได้เยอะมาก2 กิโลนี่คือเยอะมากกระปุกนี้อยู่ที่ไปนะคะ
ข้าวเหนียวเดี๋ยววันนี้มีข้าวเหนียวค่ะทำเสร็จแล้วกินกับข้าวเหนียวได้เลยค่ะ
อร่อยไหม อร่อยเนาะ
แล้วจะรู้ว่ามันทำง่ายมาก
อร่อย
โอเคไหมคะสูตรนี้
เป็นน้ำพริกสูตรนี้อร่อย
คือง่ายๆ
ใช่
คนถามซื้ออยู่นะคะแต่ไม่มีใครผลิตขายแบบจะเห็นว่าลองทำดูค่ะมันง่ายๆ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมาผลิตตรงนี้ค่ะ
ทุกคนอยาก เพราะว่าแบบรู้อยู่ว่างานนี้บางทีแบบ พอมันเป็นอุตสาหกรรมเราเหมือนเราจับต้องยากแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจับต้องง่ายมันกินง่ายกระปุกหนึ่ง ต้นทุนกิโลหนึ่งตกอยู่ที่คำนวณเมื่อวานอยู่ที่500 บาท
สวัสดีค่ะ อะไร
500 บาทนะคะก็
มานะปูสวัสดีจ้า
เพราะว่าเรา
คนสวย สวัสดีป้ากูก่อนลูก
ถามสูตรได้เลยนะคะแต่สูตรนี้เป็นสูตรกลางๆที่เอาไปสอน
คนสวยสวัสดีค่ะ เฮ้ยไม่ได้เอาขนมมาฝากเลยนะ
นะคะ
ไอ
อันนี้คือ อันนี้เราใช้เห็ดนางรมค่ะเห็ดนางรมในชุมชนที่เขาทำให้
อร่อยมาก
แล้วก็ เรา ก็แก้ปัญหาคือเราจะเอาไปตากแดดก่อนเนาะให้มันเสด็จให้มันหมาดๆประมาณ3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะแล้วเก็บมาทอดเพื่อให้มันไล่น้ำดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไล่น้ำตอนทอด ก็จะลดเวลาการทอดเหลือไม่ถึง2 นาทีคุณก็เอาขึ้นมาแล้ว จากเดิมที่คุณต้องนานมากใช้เวลาโอ๊ยทำเห็ดสวรรค์เนี่ยกว่าจะได้กินเนาะแต่ตัวนี้แบบ ประมาณนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวให้ชิมตัวเห็ดอันนี้เด็กช่างมาแล้วมันจะหมด อันนี้เป็นเห็ดที่แบบทอดมา โยมมีกระปุกอ่ะอันนี้
หรือว่าฟรี
ทอดมาแล้วฟีดไว้ 3 อาทิตย์นะคะลองดูว่ามันจะกรอบไหมคะ
ที่ฟรีซมันจะ
เป็นไงบ้างคะ
ยังกรอบไหมคะ
ยังกรอบอยู่นะ
อันนี้ 3 อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วอร่อยขนาดยังไม่ใช่นี่ก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะ โอ้ 3 อาทิตย์
กรอบมัน
อันนี้ทำง่ายทำง่ายๆเดี๋ยวจะมาเผื่อท่านนี้จะทำขายเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใคร ทำก็อาจจะทำได้คืนคนละที่อร่อยเลยใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
แล้วมันเป็นเพื่อสุขภาพจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเห็นสูตรนี้เรา ใส่ผงชูรสแต่ใส่น้อยมากใครไม่ถอยออกก็ได้ค่ะ
แล้วมีกลิ่นเห็ดกลิ่นเห็ดอยู่ด้วย
ที่ชัดใช่ไหมคะ
อืม
น้ำพริกเห็ดกรอบยังไม่มีใครทำเนาะแคบหมูทำแล้วนู่นนี่นั่นแล้วจะเห็นว่าน้ำพริกของเรามันจะไม่มีคราบที่เป็นคราบผงอะไรเคลือบใช่ไหมคะ มันจะไม่มีแบบเหมือนน้ำพริกเห็ดกรอบมันจะมีผงมีอะไรเยอะๆแต่นี่จะไม่มีนะคะ คือเน้นเห็ดราคาแพงจริงๆนะเห็ดแบบมันได้น้อยแล้วกว่าจะทำเนาะเหมือนว่ามันจะถูกแต่ที่จริงมันแพงเห็ดน่ะถ้าเทียบเป็นกิโลต่อเนื้อสัตว์นะคะ
ถ้าใช้ไม่หมดต้องเอาเข้าฟรีซอีกรอบไหมหรือยังไง หรือมันจะกินหืนไหมฮะ
คือเราป้องกันด้วยไม่ให้มันหืนแล้วก็ใช้เข้าฟรีซดีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าฟรีซแล้วมันหรือจะแช่เย็นธรรมดาก็ได้ค่ะอันนี้เราก็เก็บไว้เนื่องจากว่าเราทำเยอะเราก็เก็บไว้ในการ
แล้วไอ้ตัวกันชื้นช่วยได้ไหมไอ้ตัวกันชื้น
กันชื้นได้แล้วพร้อมดูดมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเก็บคือเราทำไม่หมดเพื่อความปลอดภัยก็แช่เย็นแล้วก็แช่แข็ง แต่พอแช่แข็งถ้ามันกรอบจริงไร้น้ำจริงมันก็ยังกรอบใช่ไหมคะ อันนี้ก็นานแล้วแบบเผื่อแบบทำสต็อกเก็บไว้เนาะอันนี้คือ จะเอามาสอนแบบวิธีง่ายๆว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำยากๆแบบคือด้วยความเป็นฟู้ดเราไม่ต้องการความประณีตเราต้องการความเร็วและแม่นยำนะคะ ทำซ้ำได้ บางทีค่ากรรมแบบเขาแบบความอร่อยเนาะแบบบางทีสูตรมันก็ไม่แม่นแล้วแต่อารมณ์เชฟเนาะ แต่ฟู้ดน่ะของไม่ต้องอร่อยเยอะแต่กินได้เพราะว่าเราต้องการขาย mass product เยอะๆแล้วทำได้จริงแล้วก็ต้องลดเวลาเพราะว่า ตัวต้นทุนสูงสุดน่าจะเป็นค่าแรงคนน่ะ ทำยังไงก็ได้เพื่อลดเราได้ volume เยอะๆใช่ไหมคะเราจะไม่มานั่งประณีตประดิษฐ์ประดอยนู่นนี่นั่นเยอะเนาะ เพราะว่าเราหวังขายที่เป็นไอ้นี่
ขออร่อยขออร่อย
ค่ะพอกินได้เราจะไม่เน้นว่าเราอร่อยแต่พอกินได้เราใช้งานได้จริงนะคะดังนั้นงานก็งานพวกน้ำพงน้ำพริกจะเป็นงานแถมงานที่เป็นออกบริการวิชาการสอนแบบง่ายๆแต่งานที่เป็นงานนวัตกรรมก็จะเป็นพวกผงพวกนี้ค่ะที่จะเป็นเชิงนวัตกรรมขึ้นมามันจะเป็นอุตสาหกรรมเนาะ ตอนนี้จะบอกว่าโม้หน่อยว่าทำอะไรนะเราทำจิ้งหรีดเนาะขนม snack จากจิ้งหรีดนะคะ เป็นแบบ extruder เนาะอันนี้งานค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ได้เพิ่งได้กำลังหมัก เอาตัวนั้นไปหมักอยู่เพราะว่า
โอ๊ยลืมเอามา
เหรอโอ๊ย
หนูกำลังดูเชื้อราเดิน
ตัวเองก็เขย่านะคะ
เขย่าแล้วค่ะ
โอเคขอเขย่ากันค่ะแต่ตอนที่มันยังไม่
อาจารย์ค่ะอาจารย์ประกาศขออีกสักทีค่ะเพราะว่ามีคนที่เอาไปแล้วยังไม่รู้วิธี
อ๋อแสดงว่าเคยเรียนกับอาจารย์ใช่ไหมเคยเรียน
อ๋อ
ฮะ
การ รอบที่แล้ว
ถ้าไงตอนนี้มันยังขอพอดีครั้งที่เราเติมเกลือน้อยไปขอเพิ่มกระปุกแล้วเติมเกลือให้หน่อยสัก 20 กรัมเนาะ
อ๋อเหรอ อร่อยมากทำแบบนี้เด้อทำแบบนี้ขายเด้อ
ค่ะแล้วก็เขย่านะคะ
หรือสองหรือ
เวลาเชื้อรา
เออ
พอข้างหน้ามันมีอากาศเชื้อรามันจะขึ้นให้เขย่า นะคะเขย่า ไปเรื่อยๆนะคะเขย่าเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวรอมันหมัก
อาจารย์เก่ง
ไม่แทรกไว้เฉย
ประมาณ1 เดือนนะคะมันจะมีเกิดการหมัก
เออ
เพราะพอเชื้อรามันเจออากาศมันก็จะขึ้นเราจะเห็นเป็นตัวมันเป็นตัวมันเนาะก็เขย่าไว้แล้วก็ขอเติมเกลือเพิ่มหน่อยนะคะเพราะครั้งที่แล้วลดเกลือปรากฏว่ามันเป็นสภาวะไม่เหมาะกับตัวเชื้อรา เนาะเพราะ pH มันพอมันต้องการย่อยเนาะโปรตีนอาจารย์ก็น่าจะรู้ว่ามันพอมันย่อยโปรตีนมันต้องการ pH ที่เป็นด่างเนาะก็เลยเค็มหลักการมันคล้ายๆทำกระเจียวนะคะมันจะออกเค็มแต่พอมันมาทำเป็นผงมันจะพอดี นัวพอดีเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
นัวนัว
อยากลอง ทางนี้อยากลองชิมหมด
ค่ะ
ๆสรุปได้กลับมาเอาของไหมวันนั้นอะ
เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราทำ
อะไรนะ
ได้กลับมาเอาของไหม
ในช่วงที่เรารอแล้วก็ลองมีช้อนเล็กไหมคะเผื่ออยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อเอา ไอ้กล่องกระดาษอะเหรอ ไม่ได้ตั้ง1,600
ทำก่อน อันนี้มันจะเป็นผงอันนี้เรามิกถั่วเน่าเพื่อเราอยากได้กลิ่นเพราะว่าผู้ประกอบการบอกว่า อยากได้กลิ่นถั่วเน่าเพราะพอใส่จริงๆมันมีความมันของถั่วเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเพลนสำหรับ อันนี้ก็จะเป็น ผงเห็ดหลา
เห็ดละ
นะคะ แล้วก็กะจะขายแพ็คนี้ทำให้ขายแพ็คนี้คือ แพ็คนี้100 กรัม นะคะอันนี้ตกอยู่ที่50 บาท แต่เป็นปลาร้าเยอะมากเป็นปลาร้าเข้มข้นเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ชิมลองดูนะคะเดี๋ยวฉีกซองอันนี้จะเป็นถ้าเป็นกะปิก็จะออกหวานแต่ถ้าเป็นนี้ก็จะมีรสความแหลมมากกว่ากะปิก็เป็นกะปิที่อยู่ในซื้อที่ท่าพนมหมดเลยเขาจะเป็นออเดอร์ใหญ่เพราะว่าเขาทำปลาร้าส่งเรนูนคร ค่ะแล้วก็เอามา ทำเพื่อเป็นเนี่ยค่ะ โซนนี้ยังไม่เห็น ยังไม่มีใครทำตลาดเพราะอาจารย์เอาไปทำตลาดก็คือ บางทีมันก็ไม่ได้ถนัดหมูเนาะอาจารย์เนาะ เราก็ต้องหาคนค่ะสนใจ เดี๋ยวลองฉีกซองดมดูก็ได้ค่ะอันนี้
ฉีกซองดู
recommend
ใส่ส้มตำได้เลย
นัวภูไทย
เอาซองไหนเอาซอง
อ๋อ อันนี้ผงปลาร้ากะปิปรุงรส
เอาซองสติกเกอร์ใหม่
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวเอาซองเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาซองที่ยังไม่
นัว
ได้ได้
ปิดเนาะ เอา
อันนี้ปิดแล้ว
นัว
อันนี้ปิดแล้ว
น้ำนัวคิดถึงเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเที่ยวไปกินที่เรนูใช่ไหม
ฉีกเลยค่ะ ลองดูค่ะ
อันนี้เปิดแล้วอ๋อ
อ๋อไม่ฉีกเลยค่ะ
ฉีกได้เลยนะคะ
นี่นะคะเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะ
มันเป็นซิปล็อก
จะฉีกผงปลาร้ากะปิปรุงรส
อันนี้เห็ดลอง
น้ำนัว
แต่อันนี้จะแบบและคอมเมนต์เลยผงนี้เขาบอกว่าทุกคนชิมเหมือนผงมาม่าหมดเลยแบบมัน
<laughs> เหมือนผงมาม่า
อันนี้ค่ะเป็นเฉพาะอันนี้ไม่เป็นเทอันนี้เป็นตัววัตถุดิบที่จะเป็นต่อยอด
อ
ใช่
คนอื่นนะคะ
ืม
ตัวผง
แบบ
แต่เราจะ apply มาเป็นผงเครื่อง
น้ำนัวคล้าย
โอ้
แกงอีสานเราจะไม่ใช่เอาสมุนไพรมาผสมกันแล้วแต่แบบ
อืม
ๆใช่
อันนี้ทุกอย่างถูกทำให้มันเหมือนแบบละลายน้ำได้ทันที
ชิม อยากกินน้ำพริกกะปิเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือแบบ
เดี๋ยวถ้าไงก็ลองให้นุ๊กแกงให้ดูก็ได้ค่ะว่าแกงขี้เหล็กแกงเห็ดมันจะออกแกงหน่อไม้จะออกมาเป็นยังไง
ดมแค่ดมกลิ่นกลิ่นก็ออกเป็นไงบ้าง
อันนี้
ชิมดูก็ได้นะชิมดูก็ได้
ตัวนี้
ได้ลองแตะชิมดูก็ได้ค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เออแตะแตะชิมดูเดี๋ยวขอแตะผงอะไรคะ
อันนี้ ขอแตะใช่ไหม
ไม่อันนี้เป็นผงปลาร้าธรรมดาค่ะแต่ตัวผสมอยู่นี่ค่ะผงเครื่องแกงไล่เลยก็ได้ค่ะ
เอามะละกอมาไหม
เออ ใช่
อันนี้ลองใส่
ไหนใครเอาเส้นขนมจีนมาบ้าง
เหมือน พี่ปู กินเหมือนปลาร้าไอ้ที่กิน
เนี่ยค่ะ อืมกลิ่นปลาร้า
ได้ค่ะได้หมด
เหมือนปลาร้าเรนูเนาะค่ะที่กินกับ
ที่รักถือให้หน่อย
อ่ะ
เอาน้ำ
ใช่ไหมคะแต่
พี่เจ เอาน้ำให้พี่โอนะ
เพื่อนๆชิมผงปลาร้า
เหมือนไอ้ที่เรา ที่มาม่าที่เป็นผงๆนะก่อนที่จะ
ค่ะแต่มันเป็นเครื่องแกงมันเป็นข้าวเบื่อมันเป็นข้าว
กินได้เลยกินเล่นได้
โหอาจารย์นัวมากค่ะ
เบื่อเป็น
นัว
เข้มข้น
ติดลิ้นเลย
อันนี้ เด็กๆดูก่อน
ใช่
นี่ค่ะดังนั้นเส้นนี้มันจะถูกใส่ลงไปในนี้พร้อมกับเปลี่ยนจากเส้นมาม่าเป็นพวกหน่อไม้พวก
อร่อย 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 เหมือนต้นตำรับกินที่ร้าน
แกงขี้เหล็ก เป็นไงคะปลาร้าปลาร้านี่คือเพราะเป็นปลาร้าอะไรนูไงคะปลาร้าที่ทำเป็นมันเลยกลิ่นมันจะมา
ใช่ เข้มข้นมาก นัวนัวนัว
ให้พี่ปู่ถ่ายเผื่อ เอ้า
สวัสดีจ้าสวัสดี
บ้านเลยเหรอ
อันนี้เราจะมาขายอันนี้ผงเห็ดนะคะผงเห็ดอะผงเห็ดอะ
ผงเห็ดผงเห็ด
วันนี้เราจะมาทำผงเห็ด
ผงเห็ดล้าบวกถั่วเน่า
ผงเห็ดล้าบวกถั่วเน่า
อันนี้ผงธรรมดา
อันนี้เห็ดล้าธรรมดา
เป็นไงคะเข้มข้นไหมเข้มข้นมากไหม
อันนี้กลิ่นซอฟ อันนี้กลิ่นจะซอฟ
คือที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเขาใช้อะไรคะเอาปลาร้ามาอบแห้งเอาแต่เนื้อปลาตัวนี้นะคะ
นี่จะเป็นผงเห็ดล้าบวกถั่วเน่า กลิ่น
เราไม่ทิ้งอะไรเราใช้ปลาทั้งตัวนะคะในการทำไม่มีการทิ้งเลยเป็น
กลิ่นมันผงแป้ง
อาชิมอันนี้
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ปลาทั้งตัวและไม่มีเศษเหลือจากกระบวนการนี้เลยถ้าเราเห็นในงานอื่นก็แค่เอาปลานิลเนาะปลานิลลาแล้วก็เอามาเอาแต่เนื้อแล้วก็มา
อร่อยมาก เป็นไงบ้าง
อบแห้งทำแห้งแล้วก็บดแต่ตัวนี้จะไม่ใช่อันนี้เอาทั้งกระดูกทุกอย่างนะคะชิ้นส่วนไม่ทิ้ง
เป็นไงบ้างที่รัก อันนี้ อันนี้ผงเห็ดล้า
ทั้งตัวเลยนะคะแล้วทำง่ายด้วย
ผงเห็ดร้า
อันนี้เราใช้ปลารวมเขาจะเป็นเราสั่งเป็นเกรดของปลาดังนั้นปลาจะไม่ถูกทิ้ง
ที่รักคิดหน่อย ถือถือถือ
ปลาทั้งตัวจะถูกทำตัวนี้นะคะ แล้วไม่มีการเปื้อนคนทำก็ทำสบายมาก
อืมไม่เข้มข้นเท่าผงปลาร้า สวัสดีจ้า
อันนี้จะเป็น
อ๋อ
ความจัดจ้านจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าตัวเห็ดเราเน้นเพื่อสุขภาพดังนั้นเราจะไม่ปรุงรสอะไรเยอะมันจะเป็นเทรนของเห็ดจะไม่มีผงชูรสมันจะเป็นกลุ่มเพื่อรักสุขภาพมันจะคนละเทรนไปเลย
ใช่ใช่ ฟินเลยนะ ใช่
มันจะเป็นความบางๆแต่พอมันเป็นผงนี้ที่เป็นเห็ดมันเหลือนิดเดียวนะคะมันอร่อยนะตัวนี้เขาบอกว่าเขาชอบลองชิมดูก็ได้
ชวนอีกแล้วชวนอีกแล้วอร่อยอีกแล้ว
ใช่ค่ะถ้าผงปลาร้านั้นต้องกินน้ำตามเยอะๆ แต่ผงเห็ดมันบางไม่ต้องกินน้ำ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้จะเป็นผงแกงสูตรวีแกน
อาจารย์แนนมันจะเป็นเหมือนตัวในกระปุกนะคะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะผงปรุงรสเห็ดผสมถั่วเน่าอบแห้ง
เชิญครับเชิญเชิญ มันจะมีความกรอบ
ที่รักเปิดให้หน่อย
วันนี้เราจะมาชิมปลาร้ากัน
ที่รักเปิดให้ มาเดี๋ยวเรามาชิม
ปลาร้าน่าจะจัดจ้านไปเลยแต่ตัวถ้าเป็นเห็ดมันจะเป็นแบบเบาๆเพลนๆแล้วก็เน้นสุขภาพค่ะจะเป็น คือแต่มันจะมีความอร่อยแบบคนละแบบ
อาจารย์แนน เดี๋ยวเอาไปมั่ง
ใช่ไหมคะ
ข้าวคลุกข้าว
งานดูนะผง
งานมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบผงแบบนี้ละค่ะ
ถือมะละกอไปด้วย
แล้วก็ให้คนที่ซื้อไปทำต่อ
อืม มันผงมาม่า มันผงมาม่าเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อร่อยเนาะแต่ผงมาม่า
เฮ้ยเราไม่ได้ใส่ผงชูรสเยอะเลยนะแต่มันจะเป็นความอย่างที่บอก
เหมือนผงมาม่าหมูสับ
วันนั้นเราเติมใบหม่อนใบมะขามเติมสับปะรดเติมเห็ดสูตรแต่ละสูตรจะมี
อืม
ไหมกระจกรถ
เห็ดหมดเลยนะคะเพื่อเพิ่มความเป็นอูมามิโดยธรรมชาติ
แตกไม่แตกใช่ไหม
อูมามิมากๆค่ะ
ชิมยัง
ชิมยังชิมยัง
มันจะไม่แบบหนักโซเดียมนะคะแต่แบบปลาร้าบริสุทธิ์เป็นไงคะ
เดี๋ยวเอามาม่าลง เอามาม่าลง
ผงมา
ตอนที่